โอเคครับเพื่อนๆครับผมยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิววิเฮยนะครับวันนี้ผมมีรีวิวนี่เลยฮะ CPU ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวยอดนิยมราคาไม่ได้แรงอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเป็น CPU ที่ใส่ AM5 นะครับ DDR5 DDR4 อะไรก็ว่ากันไป ใช้ตัวนี้รับรองเลยว่าคุ้มค่าเพราะราคาดีแรงไล่เรี่ยแถวแถว 14600 KFK อะไรตามๆนั้นเวลาเล่นเกม render ก็ได้เล่นเกมก็ดีมากๆจะเป็นอย่างไรนะครับมา unbox แกะกล่องกันเลยนะครับยังอยู่ใน bubble อยู่เลยเนี่ย มันคือรุ่นไหนมาดูกันนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีเพราะว่า เขาเรียกว่าสายประหยัดจะรู้กันดี คล้ายๆกับไอ้พวก 12 อะไรนะ ไม่ใช่ดิ 14400F 14500F อะไรประมาณนั้นนะครับต้องพูดว่าความแรงจะไล่ๆกันแถวๆนั้นแต่พี่แกตัวนี้ค่อนข้างจะทำอะไรได้มากกว่านิดนึง stream เครื่องเดียวก็ได้เอา CPU ตัวนี้ยิง stream แล้วก็ใช้การ์ดจอในการเล่นเกมในเครื่องเดียวสามารถทำได้ด้วยเป็น เขาเรียกว่า CPU ที่รุ่นประหยัดรุ่นอะไรมาแล้วประกัน SVOA 3 ปีกับรุ่นนี้เลย Ryzen 5 7500F ครับผมเป็น CPU ที่ไม่ได้มี HD Graphic นะครับในตัวนะครับ นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้ประกัน SVOA 3 ปี หน้าตา CPU กล้องอยู่ข้างในกล่องสีดำไม่ใช่สีดำสีเทาๆเท่ๆ Ryzen 5 5 นี่เลยครับ38 เมกแคทนะครับผม มาเลเซียนะครับ Zen 4ครับผม Socket AM 5 นั่นเอง นี่ประสิทธิภาพระดับสูงสำหรับ AMD Ryzen กล่องดูกล่อง มาดูครับเหมือนจะมากับ heatsink หรือเปล่าโอ้โห ผมบอกเลยตรงๆเลยนะเพื่อนๆ ปีนี้เป็นปีของ AMD จริงๆจริงๆเลยแหละ ทั้งการ์ดจอที่ดีมากๆล่าสุดนี้รองรับ FSR 4 หลายเกมแล้วยิ้มเลยใครเล่นอ่ะยิ้มเลยนะ ผมบอกเลยว่ายิ้ม หลายๆเกมที่มี FSR รองรับเนี่ยเปิดแล้วเฟรมขึ้นภาพสวยกว่าเดิมใครที่แบบคิดจะไปใช้ เขาเรียกว่า กะจะกลับไปค่ายเขียวหรืออะไรก็พิจารณาดูก่อนนี่มากับ heatsink ด้วยคุ้ม นี่ไง CPU ครับนี่หน้าตาของ CPU เขา และนี่คือ R5 นะครับ 7500F ครับผมตัว CPU พร้อมกับสติกเกอร์แปะได้นี่มีคำว่า Ryzen 5 ตรงนี้เลย นะครับตัวนี้ถือว่าดีนะ เขาเรียกว่ามันวิ่ง5กิกเลยนะครับผมเล่นเกมสะใจ stream ดีแน่นอนนะ โอ้โหหน้าตา CPU ดีครับ CPU ที่มันไม่ต้องมีขามาเนี่ย เอาภาระขาเนี่ยไปอยู่ที่เมนบอร์ด <laughs> มันระวังง่ายดีครับผมนี่คือหน้าตา CPU นะครับ นี่คือถาด นี่คือ สแกนติดตามข่าวสาร AMD นั่นแหละนะครับผมเลสทีมเข้าทีมเข้าไป ก็คู่มือไม่มีอะไรหรอกนะครับใส่ยังไงนู่นนี่นั่นก็ไปเปิดดูใครซื้อก็ไปเปิดดู นะครับแต่เดี๋ยวนี้ติดตั้งง่ายฮะเพื่อนๆมาดู heatsink ที่แถมมาของ AMD นะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ sink ตัวนี้ได้แหละนะครับเพื่อนๆนี่ไม่ได้มีไฟ RGB แต่อย่างใดครับเป็น heatsink ที่แถมมาเป็นก้อนๆเลยนะเป็นก้อนๆพัดลมนี่ดูดีครับ ออกแบบดีไซน์มาได้ดี heatsink ซิลิโคนที่ทามาแล้วติดมือผมเลยซิลิโคนที่ทามาแล้วนะครับ นี่อ๋อมันหลุดมา เป็นไงล่ะดีนะ ถือว่า คุ้มค่ามากครับ ในราคา 5,000 ต้นๆ แล้วคุณได้สเปค CPU ที่ค่อนข้างแรงวิ่ง5 กิก cache 38 เมก เล่นเกมดีแน่นอนเล่นเกม 4K ผมรับรองได้เลยว่าไม่แพ้พวก 14600KF ไม่แพ้ 13900K ไม่แพ้ 14 อะไรก็ตาม 14500F 14 6 14 7แถวๆนั้นความแรงอยู่ประมาณนั้นเล่นเกมจะไล่ๆกันเล่น 4K Full HD ก็แรงไม่แพ้กัน Full HD 2K นู่นนี่นะครับ ตามนี้สำหรับการ unbox แกะกล่องซื้อมาจะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆทุกอย่างประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้จะมีของมาให้ได้ดูรีวิวเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมมีเคสมีแรมมีนู่นนี่นั่นมาอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปหน้าฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วยใครสนใจตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนใครมองหา CPU ที่จะซื้อใหม่แนะนำ AM5 และเล่น AMD แล้วเล่นตัวนี้ที่เป็น บางคนอาจจะถามบอกทำไมไม่เล่น Ryzen 9 Ryzen 9 ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวนี้ถูกกว่า นะครับแล้วทำไมบางคนบอกว่าทำไมไม่ซื้อ Gen 8 ที่เป็น Ryzen 5 Gen 8 Ryzen 7 Gen 8 ตัวนี้แรงพอๆกันแต่แค่ไม่มี HD Graphic เท่านั้นเอง Ryzen 5 7500F ตัวนี้แรงพอๆกับ Ryzen ตัวที่เป็น 8,000 นะครับแรงเท่ากันครับเล่นเกมไม่ต่างนู่นนี่ render ไม่ต่างแต่ว่าความแรงเท่ากันแค่ไม่ได้มี HD Graphic ในตัวเท่านั้นเองประหยัดตังค์ด้วยตามนั้นเจอกันคลิปหน้าครับ